ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม ครับหน้าบ้านเลยครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปรับครับโอเค สวัสดีนะฮะอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะกับออโต้ดีเจชมพูนะฮะกับ SAMAKiDA Official นะฮะ มีเบอร์สายมีเบอร์เรียกเรียกสายจากอ่าเคอรี่มาแล้วนะฮะโอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับผม ครับหน้าบ้านเลยครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไปรับครับโอเค ครับผมก็เปิดคลิปกันแบบ เรียวๆกันไปเลยนะฮะ กับการ unbox นะครับผมวันนี้ก็มีของมาส่งนะฮะเมื่อกี้ก็เคอรี่โทรมาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับที่ผมสั่งมานะครับผม ก็อึ๊บ เขามาถึงแล้วนะแต่ผม ตอนนี้ฝนมันตกก็เลยยังไม่ได้ลงไป ยังอยู่ในที่นอนอยู่เลยนะฮะก็เดี๋ยว เราวันนี้เราจะมาดูนะว่าของที่ผมสั่งมามันเป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับผมบอกไว้เลยว่า อ่า น่าจะ ตอนนี้มัน ตอนนี้มันหายากมันเริ่มหายากแล้วนะตอนนี้นะครับมันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่หายากแบบ หาไม่ได้เลยแต่มันก็เริ่มของของมันเริ่มขาดแล้วไม่ว่าจะด้วยเรื่องการผลิตหรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่นะครับในเมืองไทยไม่ได้นำเข้ามาขายหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเขาน่าจะเขาบอกว่าเขากำลังมาถึง อืมเมื่อกี้อยู่หน้าบ้านอืมก็น่าจะมาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะฮะว่า มือถือที่ผมสั่งมามันเป็นรุ่นอะไรนะครับยังไงก็ สำหรับใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์นะฮะยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามผมนะก็กดติดตามไว้หน่อยนะฝากไว้กดติดตามผมหน่อยนะครับผมกดเลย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 นะฮะอ่า ก็มาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่า ฟึบอืมวางไว้หน้าบ้านเรียบร้อยนะครับ ถึงแล้วนี่ไงนี่ไง อ่าโอเค ตอนนี้บรรยากาศนะครับข้างนอกก็ฝนตกนะครับอืม ตอนนี้ก็ฝนตกแบบช่ำๆเลยนะครับนี่ไงต้นไม้ด่างที่เราปลูกไว้นะครับ ก็โตวันโตคืนได้น้ำฝนจากฟากฟ้านี่ เออ กำลังตกนะครับ นี่กับนี่พัสดุมาแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่อง unbox นะครับ มือถือรุ่นอะไรที่ผมสั่งมาในกล่องนี้นะ ต้องบอกไว้เลยมันไม่ได้หายากมากสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ของมันเริ่มขาดนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกก็เข้ามาดูได้นะฮะ เออ เดี๋ยวเราจะเอามา unbox ไปพร้อมๆกันกับวัยรุ่นตัวน้อยๆตัวนี้ เอาวัยรุ่นตัวน้อยๆตัวนี้ นี่ไงลูกผมชื่อแมทธิวครับผมวัยรุ่นวัยรุ่นแมทธิว โอ้ my god อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องกันนะครับ ไป โอเคครับทุกๆคน เดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องนะของในนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นมือถือรุ่นอะไรที่เราสั่งมานะ นี่กล่องนะ นี่นะ ระวังแตกนะครับผม อ่า สวัสดีทุกๆคนครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแมทธิวครับ วันนี้มีตัวเล็กนะ มาช่วยแกะกล่อง unbox ให้ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามือถือที่ผมสั่งมานะครับ ที่จะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูคืออาจจะมีคนเขาแกะกล่อง unbox แล้วก็รีวิวไปตั้งแต่ปลายปลายปีต้นปีไปแล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับมันเป็นรุ่นเอ่อมันเป็นรุ่นสเปคเอ่อต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นสเปคที่ค่อนข้างหายากในตอนนี้นะครับ มันหายากในตอนนี้อืมมันคือรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกัน อ้าวแมทธิวดูสิดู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 อ้าวก่อนจะไปแกะกล่องนะครับ ก่อนจะไปแกะกล่องกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับอ้าวตุ้ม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 อ่าเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องดูข้างในนะฮะว่ามันคือมือถือรุ่นอะไรเดี๋ยวน้องก็รอดูด้วยใช่ไหมสิ่งสำคัญนะครับ อย่าเอาของมีคมไว้ใกล้มือเด็กนะ เออแต่อันนี้ก็มาระวังพอสมควรนะครับนี่กรีดกรีดแล้วก็ต้องเก็บไว้จากมือเด็กนะครับอ่ามาดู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 ปุ๊บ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 โอ้ยอะไรเนี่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 ยอะไรอยู่ในนี้ลูกอ่ะน้องแมทธิวแกะให้ป๊าป๊าหน่อยลูกแกะให้ป๊าป๊าหน่อยลูกแกะให้ป๊าป๊าหน่อยอ่ะนี่แกะออกนี่ แกะออกดึงออกแบบนี้ทีละอัน ทีละอันนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับผม ก็มันอาจจะเป็นมือถือรุ่นที่หลายๆคนได้ครอบครองไปแล้วได้ใช้ได้ซื้อได้หาไปแล้วแล้วก็หลายคนก็ได้ดูรีวิวกันไปเยอะพอสมควรแล้วแต่ในการสั่งในครั้งนี้นะครับคือมีลูกค้า นะครับเขามาให้เขามาสั่งอ่ามือถือรุ่นนี้แล้วก็ควานหากันให้ทั่วแล้วก็หาไม่เจอหาไม่มีเลยในในแถบพื้นที่ของผมนะแต่สุดท้ายก็จะต้องได้สั่งจากที่กทม อ่า มือถือรุ่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ไง เป็น iPhone นะครับ สิบสาม Pro Max นะครับถามว่ามันหายากตรงไหนก็มีทั่วไปนี่ มีครับทั่วไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะแต่ตัวนี้เป็นตัวสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับผมนี่เป็นสีทองนะครับผม นี่ซึ่งมันหายากตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันไม่พอหรอไม่พอครับสำหรับสำหรับสายอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะ TikTok อะไรเล่นลงคลิปลงอะไรทั้งหลายแหล่ก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ตอนนี้ทุกคนเขามาเล่น TikTok กันเยอะนะครับผมแล้วก็กล้อง ของ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยความละเอียดค่อนข้างสูงนะเวลาถ่ายเนี่ย มันจะ stable เลยที่ ถ้าต่ำสุดก็คือ เอช ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆคนนะที่เขาไปตั้งแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็น ทู เค โฟร์ เค อืมอ่าโอเคอ่าเอาให้น้องอ่ะ อ่าเอาให้น้องอันนี้อันนี้เอาให้น้องอ่าเอาให้น้องเอาให้น้องอ่าน้องถือนะอันนี้น้องถือรีวิวให้ป๊าป๊านะลูก แล้วก็ทีเนี้ยพอถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เก็บ record ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะชีวิตประจำวันไปคาเฟ่กินข้าวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็จะเริ่มเต็มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ memory ก็จะเริ่มเต็มไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ เท่าที่รู้มาจากลูกค้าหลายๆคนคือเขาบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็จะต้องอัพเป็นสองร้อยห้าสิบหกมันก็เลยเกิดเป็นกระแสของคำว่า ขายดี iPhone สิบสาม Pro Max ความจำที่สองร้อยห้าสิบหกกิกขายดีมาก นะขายดีมากแต่ว่าราคาก็ไม่ ไม่เบาเหมือนกันนะ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผม แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบของของที่ค่อนข้างหายากหามาจำหน่ายหามาแต่ว่าบางช็อปบางศูนย์ก็อาจจะมีสำหรับใครที่ที่ดูดูอยู่แล้วบอกเฮ้ยมันเบอร์ไปหรือเปล่าสำหรับแบบ เครื่อง iPhone แล้ว memory แล้วมันหายากอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวทุกคนก็ต้องลองไปหาดูที่นั่นแหละแต่ว่าในโซนของผมคือมันไม่มีเลยผมใช้เวลาหาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์กว่าจะหามาได้นะอื แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับ เพราะว่าเคย unbox แกะกล่องไปแล้วนะครับ กับ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องรอลูกค้ามา มารับนะครับผม นี่แหละวันนี้ก็ unbox แกะกล่องนะครับ มือถือ iPhone สิบสาม Pro Max กับน้องแมทธิว นะครับผม น้องแมทธิวสวัสดีทุกคนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแมทธิวด้วยนะครับ ให้ป๊าป๊าน้องแมทธิวด้วยนะครับ อืม ก็เดี๋ยวนะครับผม หลายคนเขาก็จะ อยากให้เพื่อนๆดีกว่า เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมนะครับทำคลิปรีวิวของกินบ้างอะไรบ้างในนามของ ดี เจ ชมพูนะครับผม ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็จะเปิดอีกช่องนึงที่เป็นช่องของ ดี เจ ชมพูนะครับผม แล้วก็อาจจะพาน้องแมทธิวนะครับ กับมาม่านะฮะ ออกไปเที่ยวออกไปรับประทานอาหารและไปรีวิว ร้านอาหารกินข้าวกินอะไรนะฮะ ให้ทุกคนได้ดูกันก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ กับ SAMAKiDA Official นะครับผมกับน้องแมทธิวนะครับ มาแกะกล่อง unbox มือถือนะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะลูกนะ เราต้อง bye bye ทุกคนนะอ่ะ bye bye หน่อยมาม่าครับ bye bye หน่อย ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะ bye bye สำหรับคลิปหน้าเราจะมา unbox แกะกล่องอะไร มา unbox อะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาเราอัปเดตคลิปใหม่ๆ ทุกคนก็จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผม แล้วก็จะได้เข้ามาดูนะครับผม วันนี้ต้องลาไปแล้วจริงๆ กับน้องแมทธิว บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย